สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม ดูครับมาดูน้องโพเงินได้อะไรทานเนาะวันนี้ครับผมได้อะไรทานเนาะ ดูครับ ต้น ผือนะครับแม่แม่บ้านพ่อควรเรียกต้นผือนะครับผมเปลี่ยน หญ้าให้น้องนะครับผมโอ้โยนขึ้นแล้วครับผม เริ่มจะเล่นแล้วครับผมดูครับ สงสัย วันนี้พ่อควรก็ไปตัดช่วงค่ำๆนะครับผมได้ผืออ่อนๆมาให้น้องได้ทานนะครับแม่ๆครับผม ดูครับ ก็กินดีพอสมควรนะครับแม่ๆเปลี่ยนหญ้าไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ดูครับ ต้นผืออ่อนๆนะครับแม่ๆ ต้นผืออ่อนๆอาบน้ำแล้วครับผมอาบน้ำปะแป้งนะครับตอนค่ำครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับที่บ้านน้องโพเงินวันนี้นะครับผม ดูครับ โครงการของน้องก็ใกล้จะถึงวันแล้วครับแม่ๆรออีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะเห็นบ้านน้องโพเงินแล้วนะครับแม่ๆเหล็กของเราก็พร้อมทุกอย่างแล้วครับแม่ๆดูครับผม ฝนก็ไม่ตกนะครับที่บ้านพ่อควรนะครับผม เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมเป็นอาทิตย์แล้ว ตกก็ไม่แรงนะครับผมก็เหมือนไม่ตกนะครับแม่ๆเนาะ ตกไม่แรงนะครับผมพอเปียกเสื้อผ้านะครับผม ดูครับ น้องโพเงินก็เปลี่ยนอาหารนะครับในบรรยากาศค่ำๆนะครับผม ได้กินผือนะครับผมแม่ๆครับผม ต้นผืออ่อนๆนะครับผม ผืออ่อนๆนะครับผม ดูครับ เดี๋ยวก็ได้เข้าอยู่บ้านแล้วน้องโพเงินเหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับ ก็จะเป็นวันดีวันงามแล้วนะครับผมรอมานานแล้วนะครับผม น้องโพก็รอนะครับผมแม่ๆก็รอพ่อควรก็รอนะครับผม เพราะว่าต้องรอวันดีๆโอ้โยนเล่นมากกว่านะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้กินดีอย่างนี้เราต้องไปตัดอีกนะครับผม เราต้องไปหามาให้น้องได้กินนะครับผมแม่ๆ ดูครับ บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับผมบ้านน้องโพเงิน รอวันที่1 พฤษภาเด้อแม่ๆมายกเสาบ้านน้องโพเงินนะครับผม วันดีวันงามนะครับแม่ๆดูครับผม ก็รอนะครับผมรอ ของของเราก็พร้อมทุกอย่างนะครับแม่ๆดูครับเริ่มนั่งแล้วครับผมนั่งแล้ว โอ้ ดูครับกินคำใหญ่นะครับผมกินคำใหญ่ ถ้า วันนี้ก็ตอนค่ำนี้ก็มีหญ้า2อย่างนะครับแม่ๆบ้านผมเรียกต้นถ่อนนะครับแม่ๆเดี๋ยว อีกสักครู่เราก็จะไปเอาลงรถนะครับผมเพราะว่า วันนี้เราไปเจอของดีนะครับผมอยู่ในป่านะครับแม่ๆตัดมาให้น้องด้วยนะครับผม เป็นหญ้าตามธรรมชาตินะครับผมเป็นต้นไม้นะครับผมแม่ๆครับผม วันนี้อาหาร2อย่างเลยครับน้องโพครับผม มาดูครับผม วันนี้ เริ่มเล่นแล้วนะครับผมแม่ๆ ต้นผือนะครับแม่ๆ ต้นผืออ่อนนะครับผมบ้านพ่อควรเรียกต้นผือนะครับผม ดูครับเขียวมากเลยนะครับผม ทั้งเล่นทั้งกินนะครับผม ดูครับเขาจะตี ใส่ขาตีใส่ตัวเขานะครับแม่ๆให้ ฝุ่นออกจาก ตัวเขานะครับแม่ๆครับผม ดูจะเรียกกินก่อนนะครับแม่ๆดูครับ นี่ก็เป็นหญ้าอีกหนึ่งชนิดนะครับแม่ๆ เป็นต้น ถ่อนนะครับแม่ๆบ้านผม ดูครับโอ้วันนี้ของกินเยอะแยะเลยนะครับผม อาหารของน้องโพเงินตอนค่ำนี้ กินแบบ อาหารแบบเขียวๆเลยนะครับแม่ๆสดๆเลยนะครับผม ตัดออกจากต้นใหม่ๆเลยนะครับผม ดูครับ เจ้าของช่องก็ยืนกินอย่างมีความสุขเลยนะครับแม่ๆเห็นน้องได้กินอิ่มก็พ่อควรก็ ดีใจแล้วนะครับผมแม่ๆ ดูข้างหลังนะครับผม อิ่มแล้วนะครับนี่พ่อควรว่านะครับผม ท้องกลางแล้วนะครับผม ดูครับท้องกลางแล้ว โอ้มา ดูครับ หญ้าของน้องวันนี้นะครับผมบู๊กอง มีแต่กองใหญ่ๆเลยครับแม่ๆ อาหาร วันนี้เรียกกินได้เลยครับผมแม่น้องโพเงินวันนี้ เปลี่ยนอาหารวันนี้นะครับผม ดูครับ โอ้เขียวมากเลยแม่ตัดออกสดๆจากต้นเลยนะครับผม ต้นผือก็ ตัดมาใหม่ๆเหมือนกันครับแม่ๆดูน้องจะเรียกกินอะไรก่อนนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ทุกการติดตามนะครับผมขอกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่จงมีแต่ความสุขนะครับผม ความเจริญนะครับผม มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆนะครับผม ท้ายคลิปนี้พ่อควรกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ